เคยฝันไหมครับท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าผมบ้าแล้วใครไม่มีความฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนฝันครับ ฝันแล้วมีเป้าหมายไหมครับ หรือได้แค่ฝัน มีคนพูดไว้นะครับว่าถ้าฝันแล้วไม่มีเป้าหมาย ไม่ต่างกับฝันลมๆแล้งๆนะครับ ฝันโดยปราศจากเป้าหมายมันจะเป็นเพียงแค่ความฝัน และผลสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความผิดหวังนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ผมก็มีสาระดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมถ้าเห็นว่า ช่องที่ผมทำไปมันดีมีประโยชน์ก็ฝากท่านผู้ชมช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่อง ก็ยังไม่ได้มีผู้ติดตามอะไรเยอะนะครับ แต่ก็มีความพยายามที่จะทำออกไปให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือ อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า คือที่ผมได้ตั้งใจทำ YouTube ขึ้นมา เพราะอะไรนะครับ อดีตคือผมเคยรับราชการมาก่อน ผมจบเทคนิคการแพทย์มานะครับ ไปรับราชการ อยู่ที่ตะวันออกนะครับชลบุรี ผมผ่านการตรวจคนไข้มาถึง 12 ปีนะครับ แล้วก็ ลาออกมาทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ จิตวิญญาณของความเป็น เทคนิคการแพทย์มันมีอยู่เสมอแหละครับ เราก็ยังอยากที่จะ รักษาคนไข้นะครับ แต่ในเมื่อวันนี้เราเดินออกมาอยู่อีกเส้นทางหนึ่งของชีวิต ตอนนี้ก็มาเป็นเกษตรกรมาเป็นผู้เลี้ยงวัว ในขณะที่ยังทำภารกิจการเลี้ยงวัวไม่สมบูรณ์ก็เลยทำให้ต้องใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกนะครับ แต่ถามว่าการที่อยากช่วยเหลือสังคมมันก็มีอยู่ตลอดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะนำ เรื่องราวดีๆมาถ่ายทอดทางช่อง YouTube นะครับ ผมก็เลยตั้งใจทำ YouTube ในช่วงนี้มากนะครับ เพราะว่าที่ผมเห็นช่อง YouTube ต่างๆ คือเวลาที่เราไป ดูหรือไป รับชมอะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงคิดเหมือนผมคือในแต่ละวันที่เราดู มันมีแต่เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของสังคม เป็นเรื่องราวของความขัดแย้ง เป็นเรื่องราวของ ฆาตกรรม เป็นเรื่องราวของ ขโมยยาเสพติดอะไรพวกนี้ครับ ปัญหาภัยสังคม ปัญหาสังคม ปัญหาชาวบ้านอะไรแบบนี้ครับ ผมว่ามัน สาระน้อยไป มันเป็นการฟังแล้ว มันเป็นการ ชี้เข้าไปให้เราเห็นเหตุการณ์เฉยๆแต่มันไม่สามารถที่จะมา นำมาปรับปรุงตัวเราหรือมาพัฒนาตัวเรา ผมก็เลยตั้งใจที่จะทำ คลิปหรือทำช่อง YouTube ของผมขึ้นมาเป็นลักษณะของ motivation หรือเรื่องของการสร้างแรงจูงใจ ผมอยากจะให้คนเราที่ ขาดกำลังใจ หรือไม่รู้ว่าจะเดินไปในเส้นทางไหน อยากจะมาแนะนำอยากจะเอา แนวคิดดีๆมาถ่ายทอด บางครั้งผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปที่มันดูดีสวยหรูอะไรผมต้อง ออกตัวเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบางที การทำคลิปที่มันไปเอาภาพที่มันค่อนข้าง สวยงามค่อนข้างทันสมัยมาบางทีมันจะไปถูก เรื่องของลิขสิทธิ์ใน YouTube จับมันก็อาจจะทำให้ผมเนี่ย ช่องผมอาจจะ ไม่ได้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ผมก็เลยพยายามที่จะเอาหน้าสดๆผมนี่แหละเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าหน้าตาผมจะเป็นแบบไหน บุคลิกลักษณะจะยังไงแต่ให้ท่านผู้ชม มองเข้าไปในจิตใจมองเข้าไปในความรู้สึกของผมที่ผมทำออกไปให้ท่าน ถามว่าวันนี้ทำไมผมถึง ออกมาพูดแบบนี้คือ ผมอยากให้เรา สนับสนุนและส่งเสริมคนที่ ทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อคนอื่น เพราะวันนี้ถ้าเรามองกลับไปในสังคม เราเห็นปัญหาสังคมมันเยอะ แต่ถามว่าปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้น เราหาทางแก้ไขไม่ได้เลย เพราะว่าไม่รู้ใครจะเป็นคนที่จะมาแก้ไข จะบอกเป็นรัฐบาลจะบอกเป็นข้าราชการจะบอกเป็นผู้นำชุมชนต่างๆแต่ละคนเราฟังมาเราก็ยังเห็นเลยปัญหาชีวิตของเขาเขายังแก้ไม่ตกแล้วเขาจะเอาอะไรมาแก้ปัญหาของผม ผมก็เลยว่าการที่เราสร้างให้ทุกคนมีความสามารถสร้างให้ทุกคน มีความรู้สร้างให้ทุกคนสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ผมว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า โอเคแหละครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าความรู้ผมมันน้อยหรือสิ่งที่ผมพูดมาคุณรู้หมดแล้ว ผมไม่ไปเถียงหรอกครับ แต่ผมเชื่อว่ามีหลายๆคน ที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้ มีหลายๆคน ที่แม้กระทั่งจะเรียนหนังสือยังไม่มีโอกาสเลย และวันนี้ผมเอาเรื่องราวที่คนจบระดับ มหาวิทยาลัยอย่างผมผ่านการประสบการณ์เป็นข้าราชการมาผ่านการเป็นนักธุรกิจมาผ่านการเป็นลูกชาวนามา ผมว่าสิ่งที่ผมพูดมันคงไม่ใช่สิ่งที่ ต่ำต้อยหรือน่ารังเกียจ แต่ผมกลับเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนที่กำลังต้องการที่จะต่อสู้ คนที่ต้องการที่จะเอาพลังเพื่อที่จะลุกขึ้นมาใหม่ วันนี้สังคมไทยเองเราก็จะเห็นว่า ยังมีผู้ด้อยโอกาส ยังมีคนที่ตกงาน ยังมีคนที่มีรายได้ไม่พอเพียงกับครอบครัว สำหรับคนที่ไม่ประสบปัญหาและไม่ได้ เจอวิกฤตเหมือนกับคนที่เขาเจอ ถือว่าโชคดี แต่สำหรับคนที่วันนี้กำลังเจอวิกฤตอยู่ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไง ผมก็เลยคิดว่าผมจะค่อยๆพูด เพื่อที่จะดึงศักยภาพของท่านออกมา ผมเคยรักษาคนไข้มาก่อน แต่ถ้าวันนี้ผมจะมารักษาจิตใจของผู้คนให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแกร่ง ผมว่าตรงนั้นมันก็คือการที่ผมจะ รักษาคนไข้อีกทางหนึ่ง ผมอาจจะไม่ได้แต่งตัวโก้หรูไม่ได้แต่งตัวเป็นคุณหมอเหมือนวันที่ผมเคยอยู่ หรือแต่งตัวเป็นนักธุรกิจเหมือนวันที่ผมเคยเป็น ผมอาจจะแต่งตัวง่ายๆแบบนี้ เพราะวันนี้ผมคือเกษตรกร ผมคือชาวนา ผมคือคนที่เดินไปเลี้ยงวัวทุกวันทุกวัน กลับมาผมก็มานั่งหาข้อมูล มานั่งเขียนสคริปต์ว่าผมจะพูดเรื่องราวอะไรให้ท่านผู้ชมฟัง ผมมีเป้าหมายครับว่าผมจะต้องสร้างช่อง YouTube ผมที่ออกไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ประชาชนคนไทย หรือคนทั้งโลกได้มีพลังที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ได้เห็นใน สิ่งที่ผมกำลังทำ และอะไรที่ดีๆ ไม่ว่าท่านอยากจะปรึกษาผมทั้งเรื่องของสุขภาพ ผมก็ยังมีเพื่อนเป็นหมอหลายคน วันนี้ก็ยังรับราชการยังทำงานอยู่โรงพยาบาล ท่านสามารถปรึกษาผมได้ครับ และถ้าอะไรที่ผมสามารถที่จะตอบแทนเลยตอบท่านได้ จากความรู้ทางหมอของผม ผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีความรู้ที่จะดูแลคนไข้ได้ตลอดเวลา ใบอนุญาตผมก็ยังมีปกตินะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะดูแลคนไข้ได้ตลอด หรือจะเป็นเรื่องธุรกิจ ผมเคยผ่านการทำธุรกิจกับต่างประเทศมาหลายสิบประเทศทั่วโลก ผมรู้ขั้นตอนในการที่จะนำเข้าขั้นตอนในการที่จะทำธุรกิจ การทำธุรกิจกับภาคเอกชน หรือทำธุรกิจกับภาครัฐ ถ้าใครมี ข้อสงสัยหรืออยากจะรู้ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็คืออะไรรู้ไหมครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าคลิปหลังๆผมจะค่อนข้างเป็นเรื่องของต่างประเทศซะเยอะ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปช่วงแรกๆทำเป็นเรื่องของสุขภาพ พอสุขภาพ ผมก็กลับมาทำเรื่องของการทำธุรกิจ เสร็จแล้วผมก็มาทำเรื่องของการเลี้ยงวัว ให้ความรู้คนที่เลี้ยงวัว แล้วผมก็มาทำเรื่องสอนในการทำธุรกิจ ช่วงนี้ถ้าท่านได้ดูคลิปผมจะเป็นลักษณะของการสร้างแรงบันดาลใจหรือ motivation และก็ค่อนข้างที่จะเป็นการนำแนวคิดมาจากต่างประเทศ สาเหตุที่ผมพยายามที่จะเอาแนวคิดของต่างประเทศมาถ่ายทอด ผมมีเหตุผลของผมที่ผมจะอธิบายท่านผู้ชมฟังครับว่าสาเหตุที่ผมนำเรื่องราว ของเมืองนอกมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ บางทีท่านผู้ชมเอง อาจจะไม่มีเวลาที่จะไปดูไปฟัง หรือบางคนก็อาจจะแปลไม่ออก ด้วยความที่เราก็มีประสบการณ์สามารถพูดได้บ้างนะครับ ไม่เก่งมากแต่เราก็ฟังออกพูดได้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมสามารถที่จะจับประเด็นต่างๆ ว่าสิ่งที่เขาพูดอะไรที่มันดีมีประโยชน์ ผมก็เลยจะพยายามนำมาถ่ายทอด แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า อย่างคนที่รวยที่สุดของโลก 10 อันดับของโลกอยู่ที่อเมริกา 9 คน และอยู่ที่ฝรั่งเศสคนหนึ่ง ผมก็สงสัยว่าทำไมมันจะต้องไปรวยอยู่ที่นั่น ทั้งๆที่คนที่นั่นก็ไม่ได้เยอะแยะเท่ากับคนเอเชียเลย เขามีอะไรที่ทำให้เขาสามารถสร้างความร่ำรวยได้ ผมกลับมามองว่าวันนี้ ท่านลองคิดนะครับว่า แม้กระทั่งทุกวันนี้เราเกือบจะทั้งโลก เขามีข้อมูลพวกเราหมด ไม่ว่าเราจะเล่น YouTube Facebook เปิดอีเมล TikTok เขาเก็บข้อมูลเราหมด แม้ทั้งบัตรประชาชน แม้ทั้งเลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลพวกเราขนาดตัวเราเองเรายังไม่รู้เลยนะครับ พ่อแม่เรายังไม่รู้เลย แต่ไอ้โปรแกรมพวกนี้มันรู้หมด เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะเอาข้อมูลเราไปวิเคราะห์ทำอะไรก็ได้ ซึ่งเขาได้เปรียบเรามาก แล้วทำไมพวกเราถึงจะต้องเป็นคนที่มาเดินตามเขาแล้วก็มาใช้อะไรที่เขาเขียนให้เราใช้ เรามีวิศวกรเยอะแยะ เรามี นักวิทยาศาสตร์เยอะแยะทำไมเราไม่คิดค้นที่จะทำอะไรขึ้นมาเองบ้าง วันนี้เรากลับไปใช้แพลตฟอร์มพวกนี้ผมก็ยังงงอยู่นะ โอเคแหละ เราใช้ของเขาผมก็ถือว่า เราก็ใช้ไปเพราะว่าตราบใดที่ของคนไทยมันยังไม่มีออกมา ก็ต้องจำใจใช้นะครับ แต่เราจะทำยังไงล่ะที่ให้คนไทยรู้ทันเหมือนต่างประเทศบ้าง ผมก็เลยจะมาเล่าว่าแนวคิดต่างๆ สิ่งต่างๆที่ต่างประเทศเขามี และคนไทยควรที่จะปรับปรุงเพื่อให้เรารู้เท่าเทียมกับคนอื่นบ้าง นี่คือสิ่งที่ดีนะผมว่า ถามว่าทำไมอเมริกาถึงคิดค้นอะไรออกมาได้เยอะแยะนะ ท่านผู้ชมสงสัยไหมครับ ผมเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองมาหลายหลายวันหลายเดือนแล้วนะครับ ว่าทำไมอเมริกามันมีอะไรดีทำไมมันถึงทำอะไรออกมาได้เยอะแยะ สิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เวลาที่เราดูหนังฝรั่งหรือเราดูสารคดีอะไรก็แล้วแต่ เราจะได้ยินเสียงเขาปรบมือ ไม่ว่าคุณจะพูดดีหรือไม่ดี ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะพูดดีหรือไม่ดี ไม่ว่าผู้หญิงคนแก่คนชราจะพูดดีหรือไม่ดี เขาจะปรบมือให้หมด เขาถือว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน วันนี้กลับมามองบ้านเราสิครับ มีคนเต็มใจที่จะปรบมือให้คุณสักกี่คน ถ้าไม่ถูกบังคับจะปรบไหม ถ้าไม่เห็นคนข้างๆปรบเขาจะปรบให้คุณ ในใจเขารู้จักคำว่าให้กำลังใจกันไหมครับแต่ต่างชาติโดยเฉพาะอเมริกา ผมสังเกต ผมไปค่อนข้างที่จะไปดูวัฒนธรรมเขาเขาปรบมือให้หมดครับ เขาปรบให้แบบเสียงกึกก้องมาก ไม่ใช่แบบเปาะแปะเปาะแปะ เขาอยากจะให้คนคนนั้นมีพลังมีกำลังใจขึ้นมา แล้วทำไมเขาถึงพัฒนาอะไรรวดเร็ว ท่านผู้ชมได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพไหมครับ ชื่อนี้คุ้นๆ เมืองไทยพูดบ่อยมากคำว่าสตาร์ทอัพ ผมอยากถามกลับไปว่าสตาร์ทอัพของประเทศไทยคืออะไร เห็นที่อเมริกาไหมครับ บริษัทสตาร์ทอัพเด็กยังอยู่มหาวิทยาลัยเลยด้วยซ้ำคิดจะทำอะไรขึ้นมา เขียนแผนงานโครงการขึ้นมา ไปของบประมาณสนับสนุนบริษัท ห้างร้านต่างๆ บริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือสตาร์ทอัพนั้น ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสตาร์ทอัพนั้นจะเกิดผลสำเร็จขึ้นมาหรือไม่ เขาสนับสนุนเพื่ออะไร เพื่อให้คนของเขามีแนวคิดดีๆออกมาไงครับ โดยที่เขายังไม่รู้เลยว่าจะสำเร็จไหม แต่สิ่งเดียวที่เขารู้ก็คือ เด็กพวกนี้จะเป็นอนาคตของชาติในวันข้างหน้า ถ้าไม่สนับสนุนเขาวันนี้แล้วจะสนับสนุนเขาเมื่อไหร่ เห็นเขาสนับสนุนบริษัทสตาร์ทอัพที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งใช่ไหมครับ กลับมามองบ้านเราสิครับ ถ้าบริษัทไม่ใหญ่เราจะซื้อของไหมครับ ถ้าบริษัทไม่มั่นคงไม่ดังเราจะกล้าบอกคนอื่นไหมครับทำไมเราไม่กล้าที่จะเริ่มต้น ผมอยากให้พวกเรากลับไปเปลี่ยนวัฒนธรรม เราต้องกล้าที่จะให้คนที่คิดแตกต่าง เราต้องกล้าที่จะช่วยเหลือคนที่เขาเพิ่งเริ่มต้น เพื่อให้เขาได้เริ่มสิ่งใหม่ ๆ วันนี้ทำไมบ้านเมืองเราถึงเป็นแบบนี้ เพราะเรายังมีแต่โลกเก่าๆอยู่ คนใหม่ๆจะมีโอกาสได้ไง ถ้าพวกเราไม่ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ผมเห็นอเมริกา มาร์คซักเกอร์เบิร์กอายุแค่ 39 ปีวันนี้รวยเป็นมหาเศรษฐีลำดับต้นๆของโลก อีลอน มัสก์อายุแค่ 52 ปี วันนี้เบอร์หนึ่งของโลก น่าทึ่งไหมครับ เขาไม่ได้รวยมาแต่กำเนิด แต่เขาเพิ่งมาสร้างอะไรในไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่เพราะความที่เมื่อคนของเขาพัฒนาขึ้นมา เขาก็สนับสนุนไงครับ วันนี้พวกเราต้องเปลี่ยนค่านิยมนะครับ ช่วยกันที่จะสนับสนุนกัน และสิ่งหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหม สมัยหนึ่งผมใช้ชีวิตอยู่ที่พัทยา ประมาณ 2-3 เดือน ผมไปพักอยู่พัทยาอาศัยอยู่ที่นั่น ผมมีเพื่อนฝรั่งมาจากอังกฤษ ผมขับรถไปกินข้าวกับเขา เสร็จแล้วพอขากลับผมต้องแวะส่งเขาที่คอนโด เพื่อนผมขอลงกลางทาง ลงบาร์เบียร์ลงร้าน เหล้า ผมถามว่าเฮ้ยคุณไปหาเพื่อนเหรอเขาบอกไม่ฉันจะไปกินเบียร์ผมถามจะไปกินกับใคร your friend เหรอเขาบอกไม่ใช่ พอดีคนประเทศเขามาเขาเห็นว่าเป็นฝรั่งเหมือนกันเขาก็เลยจะไปชนแก้วด้วย พวกเราเห็นไหมครับว่าเวลาฝรั่งเขา มาเมืองไทยเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย แต่เขายิ้มให้กันชนแก้วกันได้ คุยกันได้ ผมถามกลับมาถึงพวกเราอะครับ ผมไปเที่ยวต่างประเทศ ผมเจอคนไทยบางทีผมยังไม่กล้าทักนะครับเพราะดูจากพฤติกรรมแล้วนี่แบบ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกอย่างนั้นนะครับเราเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ได้ไหมครับ เปลี่ยนแนวคิดใหม่ได้ไหมว่าเราทำเหมือนฝรั่งได้ไหมที่ทำไมเขาสนุกกันได้ทุกที่ทำไมเขาคุยกันได้ทำไมเขาไม่ทะเลาะกัน ลองมากลับบ้านเราสิครับ ลองมีรถแห่ที่ไหนสิครับตำรวจต้องมานะครับ ลองมีมหรสพสิครับ ถ้าไม่มีตำรวจมานี่งานเข้านะครับ เราจะทำยังไงที่เราจะเปลี่ยนวิถีชีวิตพวกนี้ได้บ้าง เปลี่ยนมุมมองอะไรแบบนี้ วันนี้มันเปลี่ยนที่ใครไม่ได้หรอกครับ เปลี่ยนที่ตัวเรา ที่ผมพูดมาเนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนกลับไปมองตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนค่านิยมแล้วก็เปลี่ยนมุมมอง ว่าทำยังไงที่เราจะคิดใหม่ทำใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปแคร์หรอกในสิ่งที่เดิมๆที่ผ่านมา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราก็จะลองมีมุมมองที่กว้างขึ้น เหมือนกับต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วพัฒนาแล้วทำไมเขาเป็นมิตรภาพกันได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมนะทีนี้ขอเข้าสาระให้ท่านผู้ชมฟังบ้างนะครับ พูดมาเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะของเหมือนกับบ่นๆนะครับ ผมมีโอกาสได้ฟัง ดาราอเมริกันพูดในคลิปหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เลยจดไว้แล้วก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ผมชอบฟังคนดังๆพูดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันกินใจและมันฟังแล้วมันเข้าถึงแก่นเลย เขาพูดว่าคุณจะทำอะไรกับสิ่งที่คุณมี คุณจะทำอะไรกับสิ่งที่คุณมี ผมฟังแล้วผมนั่งนึกถึงตัวเองเลยนะครับ นึกถึงยังไง วันนี้เราลืมมองตรงนี้เลยนะครับ เรามีใคร เราลองมาวิเคราะห์นะครับ เรามีตัวเรา เรามีครอบครัว เรามีภรรยา เรามีลูก เรามีพ่อแม่ เรามีอาชีพ เรามีธุรกิจ เรามีหน้าที่ เรามีทรัพย์สิน เรามีสังคม ถามว่าสิ่งเหล่านี้เราเคยถามตัวเองไหมครับว่า เราจะทำอะไรกับสิ่งพวกนี้ที่เรามีอยู่ เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ ถามว่าตัวเราเองเรายังนึกไม่ออกเลยบางทีว่าเราจะทำอะไรกับตัวเรา เรายังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะทำอะไรกับสิ่งที่เรามี เช่นภรรยา เช่นลูก เราจะทำอะไรกับพ่อกับแม่ เราจะทำอะไรกับหน้าที่การงานธุรกิจเรา ทรัพย์สินเรา และสำคัญที่สุดเราจะทำอะไรกับสังคม เห็นไหมครับ คำพูดของเขามันโดนใจผมมากครับ ฝากท่านลองไปคิดดูนะครับ ทุกคนมีโอกาสเกิดแค่ครั้งเดียวครับ อย่าคิดอะไรมาก ผมเชื่อว่าหลายๆ คนบางครั้งเราลืมไปนะครับว่า เราคงคิดว่าเราเกิดได้หลายครั้ง จริงๆ เราเกิดได้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราทำอะไรที่มันมีคุณค่าดีกว่าไหมครับ อะไรที่แย่ๆ อะไรที่มันไม่ดีเราตัดทิ้งดีไหมครับ เพราะบางครั้งเราบอกไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะมีไหม เราทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตดีกว่าครับ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวครับ ถ้ากลัวล้มเหลวก็ไม่ต้องคิดว่าจะทำอะไรครับ จริงไหมครับท่านผู้ชม เคยฝันไหมครับ ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าผมบ้าแล้ว ใครไม่มีความฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนฝันครับ ฝันแล้วมีเป้าหมายไหมครับ หรือได้แค่ฝัน มีคนพูดไว้นะครับว่าถ้าฝันแล้วไม่มีเป้าหมาย ไม่ต่างกับฝันลมๆแล้งๆนะครับ ฝันโดยปราศจากเป้าหมายมันจะเป็นเพียงแค่ความฝัน และผลสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความผิดหวังนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมครับ ผมมีความฝันและผมมีเป้าหมายด้วย ผมมีเป้าหมายรายวัน ผมมีเป้าหมายรายอาทิตย์ ผมมีเป้าหมายรายเดือน ผมมีเป้าหมายรายปีครับ ว่าพรุ่งนี้ผมต้องทำอะไร ว่าเดือนนี้ผมต้องมีเป้าหมายอย่างไร ฝากท่านผู้ชมไปกำหนดเป้าหมายท่านด้วยนะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายได้ มันต้องใช้วินัยครับ บวกกับความสม่ำเสมอครับ มันไม่มีอะไรที่เสร็จอย่างรวดเร็วทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นทุกคนรักษาวินัย รักษาความสม่ำเสมอนะครับ วันนี้สาระดีๆ ที่ผมได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้กับผมในการที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในสังคมเรานะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ